5 4 3 2 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเรามีชื่อเป็นทางการแล้วนะยุทธการผ้า <laughs> กันเปื้อน เราจะเปลี่ยนผ้ากันเปื้อนไปเรื่อยๆสวยๆของเราไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเขารู้หรือยังว่าเราชื่ออะไร
สวัสดีค่ะตุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะไอค่ะ
เมนูนี้เด็ดสุดเพราะว่าเราจะทำขายกันเลยล่ะจากคุณแม่คุณ
อร่อยขนาดนั้น
สปอนเซอร์ยังไม่เข้าอ่ะต้องขายเองกินเองกันไปก่อนของวันนี้นะปูม้าตำมะม่วง
ปูม้าตำมะม่วงตำมะม่วงปูม้า
อะไรก็ได้จ้ะมันก็จบไอ้ถ้วยเดียวกันแหละ
อ๋อโอเค
แต่ตอนนี้แต่ฉันเอาปูไปแช่ไว้อะ
เราต้องแช่ให้มันแข็งๆก่อนใช่ปะเพ
จริงๆเดี๋ยวตบยันหลานบวชเรื่องของเรื่องคือปูม้าเนี่ยจริงๆแล้วนะต้องทำคือเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราต้องมาทำก่อนเลยว่าอุ้ยเห็นไหมดูวิธีการเปลือกปอกเปลือกปูเห็นไหมคะเห็นไข่ไหมคะวิธีการทำให้สะอาดนะคะต้องล้างเกลือเสร็จแล้วก็ไปแช่โซดาหรือจะแช่โซดาก่อนมาล้างเกลือแล้วแต่คุณจะกรุณานะคะ
ราะว่ามันไม่สด ล้างนานไหมอ่ะพี่ตุ้ม
สัก3 วันไหมแป๊บหนึ่งก็พอนี่ไง
ถ้าอย่างนี้ปูล้าง3 วันแล้วของหนูจะล้างกี่วัน
พี่ว่าเอาโซดาที่หนูไปอยู่บริษัทสิงห์เลยไหมวิธีการเลือกปูนะคะอยากได้ไข่เยอะๆนี่เลือกตัวเมียนะคะตัวผู้จะปิ้งมันก็เหมือนของคนเนาะ
อันนี้นี่ จะบอกก่อนเลยนะคะว่าพี่ตุ้มเขาเพิ่งลงไปเอามาสดๆเลยค่ะดูจาก
หล่อนรู้ได้ไง
<laughs> ยังเป็นนางเงือกค่ะอันนี้คือรายการเรากินเหล้าได้ด้วยเหรอคะ
อุ้ยขอโซดาน้ำไม่ใช่อ่ะจะมาล้างความคาวจริงๆอาหารทะเลนะคะส่วนใหญ่สดไม่สดเนี่ยนี่หล่อนฉันจะเปิดให้ดูซะหน่อยบ้าฉันจะเป็น
ว้ายเปิดอย่างนั้นไม่ได้
ฉันอยู่พัดพงเก่าอ่ะคุณผู้ชมคะโซดาล้างคาวได้ดีมากนะคะหล่อนใช้โซดาวันละกี่ขวด
ทำพอดีเปิดอย่างนั้น นับไม่ได้
อุ้ยใหญ่มากเหรออ๋อเอากินกับเหล้า อุ้ยตายขอโทษนะลืมไปว่าโต๊ะเราอะโยกนิดหน่อยขอโทษนะคะเดี๋ยวไปโขกดูดีกว่าวิธีการเอาออกนะคะเอานมออกก่อนบางคนอยากต้องทำนมจะไปยันหงยันฮีนะคะแต่
แต่ปูไม่ต้อง
เพราะนมนี่คือสะสมสิ่งสกปรกทั้งหลายแหล่เวลาปูทานอาหารเข้าไปนะคะมันจะไปกรองตรงนมนี่แหละค่ะไม่เหมือนคนนะคะจะดูตรงนมก่อนค่ะแล้วค่อยกรองอย่างอื่น
โอ้ยดูไข่สิ
แช่โซดาเลยคุณเร็วๆเดี๋ยวความซ่ามันน้อยกว่าเราแช่โซดาอย่างเงี้ยมันทำให้คาวเคิลแล้วก็สะอาดด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วด้วยความที่สดมากค่ะลงไปในทะเลเอง mermaid อันต่อไปคือเรื่องการโขกแล้วแต่ด้วยความที่ว่าโต๊ะเราของโอ๊ยลืมบอกไปวันนี้สถานที่นะคะมาบ้านเพื่อนๆมาบ้านญาติๆค่ะโต๊ะนี้ 2,000 กว่าปีแล้ว
โขกไม่ได้ ไม่ใช่ที่เดิมใช่ไหม คือถ้าโขกไปป๊อกมึงอีก
2,000 กว่าปีก็จะสลายสลายเหลือปีนึง2 ปี2 ปีกระจายกระจายไปนะคะเราก็จะมาตามในนี้นะคะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไป แช่ตู้
ไปแช่ก่อนจริงๆแล้วครกเนี่ยใช้ครกอะไรก็ได้นะคะแต่ด้วยความที่บ้านนี้ไฮโซนะคะเป็นครกหินและลึกมากลูกพลาดตกลงมานี่จมเลยนะคะเนี่ยลึกมากจริงอันแรกที่เราจะใส่นะคะเอากระเทยมาหยิบใส่กระเทียมก่อนค่ะ กระเทียมกลีบเล็กนะคะใช้กระเทียมไทยนะคะกระเทียมจีนจะใหญ่เกินไปค่ะแล้วก็เราก็จะใช้พริกนะคะพริกขี้หนูเม็ดเนี่ยนะคะถ้าเป็นไม่เด็ดไม่เด็ดไม่เด็ดรู้ไหมว่าความหอมของพริกพวกนี้ถ้าเกิดจะทำกับข้าวนะคะตรงนี้จะหอมมากและอีกอย่างมันทำให้มันดูเยอะเราใส่พริกแล้ว
พี่ตุ้มไม่ขอดอันนี้ออกอ่ะ อ๋อ
อันเนี้ยพอใส่พริกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เราไม่โขกแล้ว
ไม่โขกละทำไงต่อ
เอามีดเอาลบหน่อยสิเสียบที่อกก่อนก็ได้หรอเราก็เริ่มจากจริงๆเนี่ยบางคนบอกอาหารทะเลอุ้ยสดๆด้วยจะใส่น้ำตาลได้เหรอใส่น้ำตาลพอประมาณนะคะ
โอเค กะเอาใช่ไหม
กล้องไหนจับคะกล้องไหนจับสปอนเซอร์น้ำตาลมิตรผงมิตรผลยังรับอยู่นะคะ
เรายังไม่มีสปอนเซอร์เลย
ใส่ไปก้อนประมาณหนึ่งแล้วก็น้ำมะนาวหั่นมะนาวให้เจ้หน่อยน้ำมะนาวที่เราก็คั้นไปแล้วนะคะ
คั้นสดๆจากขวดเลยใช่ไหมคะ
อย่าตบอย่าหลันบวชมะนาว2ใช่ไหม น้ำปลาก็ต้อง2
อันนี้บีบเลยปะ
บีบแล้วใส่เปลือกลงไปเลยจ้ะ
ใส่เปลือกลงมาเลย
จะได้รู้ว่าของเราแท้ไม่ต้องกลัวปลอมนะคะอาหารที่เนี้ยคนทำยังไม่ปลอมเลยถ้าพริกเข้าตานะคะเขาบอกว่าให้เอาน้ำกลั้นใจหดลดหัวนิ้วโป้งเท้าหัวมันเกี่ยวกับตรงไหนมันจะหายแสบไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ แล้วมันจะหายแสบตาอย่างงี้
ไม่รู้โบราณเขาบอกอย่างนั้นชิมก่อนนะคะ อุ้ยจะบอกให้ว่า
ตากล้องล้างท้องมาแล้ว
ตำเป็นครกๆอ่ะลดกว่าด้วยความหอม
หนูชิมมั่งดิพี่ตุ้มชิมอยู่คนเดียวอ่ะ
ฉันยังไม่ได้ใส่ชูรสเลยนะคะชูรสของฉันมาจากเมืองจีนนะคะ
จะมีสปอนเซอร์มาก็ได้นะ
ได้นะคะเรารับสปอนเซอร์ทุกอย่างนะคะรายการของเราตอนนี้ประมาณ 205,722 ล้านวิวภายใน1วันนะคะ
เราก็ดูไปแล้ว200,000
จริงๆอ่ะไม่ใส่เจ๊ยังอร่อยเลยอ่ะทางบ้านบอกว่าเยอะไปที่บ้านผมดกหั่นผักให้เจ๊โอ้ลืมอธิบายแต่ตอนแรกมีอะไรบ้างเมื่อกี้ลืมโอเคค่ะซอยเลยค่ะคุณปกติถูกซอยใช่ไหมคะ
เยอะไปเยอะไป ซอย ไม่เคยซอยเองสักที
ใส่หอมแดงนะคะถ้าหอมหัวใหญ่ก็ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็แค่นี้แล้วก็รอผักหล่อนเนี่ยเสร็จแล้วอุ้ยแล้วก็มะม่วงโรยที่หลังก็ได้หรือโรยที่หลังจริงๆมะม่วงเนี่ยฮะแนะนำไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวนะคะเล็บไม่เอาเล็บไม่เอาเร็วๆหล่อนใส่ขนาดนี้แดกทั้งหมู่บ้านเอาครึ่งหนึ่ง
ตำ ไม่เอาหรอ เอาใส่แล้วนะ
ปูตัวหนึ่งใส่ขนาดนี้ไปหยิบปูมาไปเร็วๆมาดูได้เลยนะคะเนี่ยเครื่องเราจะแน่นมากนะคะก็มีอย่างพริกมะนาว
อือฮึ
กระเทียม
แล้วอะไรอีกคะ
โขกลงไปค่ะตามความสามารถจริงๆไม่ต้องละเอียดมากนะคะมันจะอร่อยตรงนี้แหละ
แล้วก็
ทั้งไข่ทั้งมันเลยนะคะนี่ลงไปในครก
หนูกินก่อนได้ไหมอ่ะ
อย่างอย่าเพิ่งใส่เอาใส่ไปน้ำจิ้มมันซึม
ดูไข่ ดูไข่สิคะชอบกินมากเลยไข่อ่ะบอกตรง
วางตรงนี้เลยดีกว่านี่วางข้างหน้าสวยๆนี่อ่ะปูอัพวักไปวางมา
ให้เขาดูว่า
ปูเราน่ากินขนาดไหน
ไข่มันน่ากินขนาดไหน
เนี่ยแล้วก็โรยนี่ลงไปเลยนะคะมะม่วงนะคะ
อุ้ยใครเป็นผู้โชคดีจะได้ท้องเสียก่อนนั่นเอง
ยกหน่อยละกันนะคะ โซดากับน้ำเกลือขนาดนี้ไม่มีท้องเสียจ้ะ อันนี้อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมคะอาหารจานนี้จะถึงบ้านคุณผู้ชมในเร็วๆนี้นะคะ
อย่าลืมโรยปะ
ยังไม่ โรยค่ะถ้าเกิดก่อนเที่ยงคืนโรยถั่วลิสงไปเลยนะคะพอหลังเที่ยงคืนโรยถั่วดำค่ะเดี๋ยวจะไปบอกราคาท่านผู้ชมที่บ้านเองนะคะว่าราคาเท่าไหร่แต่รับรองว่าคุ้มเกินคุ้มค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วปูม้าตำมะม่วงตำมะม่วงตูมา
ปูมาไม่ใช่ตูมา
เร็วๆมันพันก็เมนูนี้เดี๋ยวจะไปถึงบ้านคุณผู้ชมนะคะรอรับกันได้เลย
ตอนนี้ก็มาถึงเวลาสำคัญของเราแล้วค่ะ ก็คือการชิมนั่นเอง ตอนนี้หนูอยู่คนเดียวเพราะว่าลูกค้าโหมสั่งกันมา พี่ตุ้มกำลังทำอยู่
จากยุทธการผ้ากันเปื้อน อันนี้เป็นเวอร์ชันแรก
ใช่
เวอร์ชันต่อไปจะมีอะไรมาให้ท่านชิมถึงบ้าน
เดี๋ยวเราก็จะมีอีกใช่ไหมเราก็จะมีเมนูต่อไป
ตามติดต่อกัน ใช่ พบกับเมนูใหม่ในครั้งหน้านะคะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ